ครับวันนี้มาทำคลิปแนะนำ คู่มือ การทำรีโมทของสถาบันเล่มล่าสุดนะครับ เล่มนี้จะปรับปรุงมา จากข้อดีของรุ่นเล่มเก่าแล้วข้อมูลใหม่มาใส่ โดยคำนึงถึง สูตรลงรีโมท ซึ่ง จะมีสูตร manual การทำรีโมท รีโมทมีสองประเภทก็คือการทำรีโมท ให้ใช้งานกับรถได้คือสูตร manual คือเดินไปที่รถกับ กับสูตรที่สองใช้ปลั๊ก โอ บี ดี ครับ รายละเอียดในเล่มก็จะครอบคลุม ข้อมูลเก่าๆและใหม่ๆครับ ทั้งหมด สามสิบหก สามสิบเจ็ด ข้อมูล สามสิบเจ็ด บท มี Honda Isuzu D-Max ครับ หนังสือขนาด เอ ห้า เย็บเล่มร้อยห่วง ครับ จะมีรายละเอียดหลายๆอย่าง ที่เป็นประโยชน์ เมื่อมีข้อมูลใหม่ๆก็จะรวมอยู่ในเล่มนี้ ครับ แม้แต่การทำรีโมทประดับยนต์ สูตรเมนวลแม้แต่รถยุโรป บี เอ็ม Ford Mazda Volks Audi Tata รีโมท วี ดี ไอ Benz หรือแม้แต่การทำกุญแจรถ พี ซี เอ็กซ์ แบบมีรหัสไม่มีรหัสโดยใช้สาย ด้านหลังจะเป็นรายละเอียดรีโมท วี ดี ไอ ทรงต่างๆ อุปกรณ์ที่ควรเตรียมครับ สนใจสั่งซื้อก็โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สาม ครับ เล่มละ สองพัน บาทครับ